สวัสดีครับ มาพบกับ NISSAN NAVARA เอ็น พี สามร้อย สองจุดห้า เกียร์ออโต้นะครับ รุ่น Black Edition ปี สองพันสิบเก้า ครับ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะ ออกรถจัดโอน หนึ่งหมื่น บาท ค่าประกันก็จ่ายตามความเป็นจริงครับ หรือจะจัดรวมกับค่างวดไปเลยก็ได้นะฮะ ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย ครับ แปดสิบสี่ งวด หรือ เจ็ด ปีนะฮะ รถสวยบางเดิมครับ มือเดียวป้ายแดงครับ ไม่มีชน สีแดงสวยงามรอบคันนะฮะ รถมือเดียวป้ายแดงเลยครับภายในเป็นเบาะหนังนะฮะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน airbag abs มีจอ มีกล้องถอยพร้อมนะ เกียร์ออโต้ ปุ่มพุชสตาร์ทนะครับ มีแอร์หลังแถวสองนะครับ รถสวยฮะ สภาพพร้อมใช้งานเลยครับ airbag คู่นะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตร สนใจดูรถได้ที่เขตบางบัวทองนะครับ แยกไทรน้อย นนทบุรี โทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ครับ รับประกันครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม